สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนโอริงหลังเต่านะครับหรือว่าโอริงฝาปั๊มบนนะครับของปั๊มดีเซลกระบะปั๊มสายทุกรุ่นเลยนะครับจะมีวิธีการถอดเหมือนกันรวมไปจนถึงวันนี้นะครับได้ทำการสั่งซื้อสปริงกาวนาหรือว่าสปริงปั๊มนะครับมาทำการเปลี่ยนไปเลยนะครับอ่ะนะครับก่อนอื่นเลยนะครับทุกท่านก็อย่างที่บอกไปนะครับผมได้ทำการสั่งสปริงมาจาก แอปดังนะครับหลังจากที่ผมสั่งมาผมก็จะทำการถอดเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้ดูนะและก็นะครับในช่วงท้ายคลิปก็จะสรุปงานให้นะครับว่าสปริงปั๊มที่เราสั่งผ่านแอปต่างๆเนี่ยนะครับมันจะใช้งานได้จริงไหมมันจะได้ผลเป็นอย่างไรนะครับทุกท่านนะครับมีคำตอบช่วงท้ายคลิปอย่างแน่นอนนะก่อนอื่นเลยนะครับการที่เราจะเปลี่ยนโอริงฝาปั๊มหรือว่าเปลี่ยนสปริงกาวนาเราก็ต้องถอดชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่อยู่บนฝาปั๊มออกทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดจุดยึดนะครับชุดอาร์มยึดสายคันเร่งนะครับชุดยึดสายคันเร่งนะครับ ทางน้ำมันเข้าทางน้ำมันออกนะครับในรถแต่ละรุ่นอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆนะง่ายที่สุดถอดง่ายที่สุดก็นี่แหละมิตซูนี่แหละนะครับมิตซูบิชิ L200 นะครับถอดง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็ต้องทำการนะครับถอดฝาครอบนะครับน็อตตั้งกาวนาออกมาด้วยนะครับจะถอดทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ มันจะมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมต้องทำการถอดนะ มันมีเทคนิคมันมีแนวทางกันอยู่นะครับมาแนะนำเพื่อนๆวันนี้นะครับ โดยทุกครั้งนะครับการที่เราจะถอดกาวนาเนี่ยนะครับหรือว่าจะทำการปรับตั้งกาวนานะครับถอดเปลี่ยนโอริงเราก็ต้องวัดค่าความยาวไว้ก่อนนะครับทุกท่านนะครับถ้าหากว่าเราไม่วัดความยาวแล้วเราดันไปคลายน็อตออกเนี่ยความยาวมันไม่เท่าเดิมนะครับ ถ้าตั้งแก่เกินไปควันดำนะครับถ้าตั้งอ่อนเกินไปก็วิ่งไม่ออกนะครับเพื่อนๆมันจะมีผลตามหลังมานะครับเพราะว่า ตรงนี้นะครับแกนกาวนาตรงนี้นะครับแกนน็อตตั้งตูดปั๊มตรงนี้นะครับมันจะมีโอริงอยู่1ตัวนะครับเวลาเราเปลี่ยนเราก็ต้องถอดออกมาอยู่ดีนั่นแหละนะครับทุกท่านนะ ส่วนน็อตยึดปั๊มนะครับน็อตยึดฝาปั๊มตัวบนเนี่ยนะครับจะมี4ตัวนะครับจะเป็นไขควงแบนนะครับนี่ตัวหนึ่งอยู่ใต้คันเร่งนะตัวหนึ่งอยู่ใต้คันเร่งนะครับเพื่อนๆนะเราต้องใช้นะครับไขควงตอกในการกระแทกเพื่อที่จะคลายน็อตพวกนี้ออกนะครับเพื่อนๆนะ ดังนั้นอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีก็คือไขควงสำหรับตอกบิดนะครับเพื่อนๆนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็นะครับมาดูกันตรงนี้นะครับที่นะครับแกนคันเร่งเนี่ยนะครับมันจะมี mark เพื่อนๆจะเห็นร่องบากไหมเพื่อนๆเห็นร่องบากที่นะครับนะเห็นไหมร่องบากที่แกนหัวน็อตนะครับก่อนที่เราจะทำการถอดเราก็ต้องทำ mark ไว้ก่อนนะครับทำ mark ที่คันเร่งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าที่แกน ที่แกนมี mark เราก็ต้องทำที่ขาคันเร่งไว้ก่อนนะทำไว้นะครับเพราะว่าของมิตซูเนี่ยนะครับหรือว่าบางรุ่นอาจจะไม่มี mark มาให้แต่ถ้าเป็นของนิสสันเนี่ยนะครับนี่ตรงนี้เป็นภาพของนิสสันนะนิสสันก็จะมีขีด mark มาให้เราแบบนี้เลยนะครับแต่ว่านิสสันจะได้ถอดชิ้นส่วนเยอะกว่าแล้วก็ถอดยากกว่านั่นเองนะครับเพื่อนๆนะนิสสันดีเลยนะครับมี mark มาให้แบบนี้นะครับสำหรับการถอดเปลี่ยนโอริงปั๊มนะครับเอานะครับเมื่อเรารู้ mark แล้วนะครับต่อไปก็เป็นการม้างซะอายะแล้วครับพี่น้องนะครับม้างออกไปเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการม้างออกแล้วนะครับอันนี้ผมได้ใช้ไขควงต่อกระแทกเพื่อคลายน็อตไว้แล้วนะครับทุกท่านนะครับผมก็นะครับเอาไขควงแบนมาคลายออกแบบนี้นะครับ ผมก็จะคลายออกแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับทุกท่านนะจะให้ดูเลยนะครับว่าเวลาถอดเนี่ยนะครับจะมีอะไรหลุดหล่นออกมาบ้างหรือเปล่านะครับ ทนดูนิดนึงนะครับก็ถ้าใครอยากรีก็รีไปได้สักนิดนึงนะครับอย่ารียาวเกินนะครับเดี๋ยวดูแล้วไม่เข้าใจนะครับทุกท่านนะเอานะครับก็คลาย น็อตฝาปั๊มบนออกมาทั้ง4ตัวนะครับ คลายน็อตฝาปั๊มบนออกมาทั้ง4ตัวก็จะมีน้ำมันไหลรั่วออกนิดนึงนะครับน้ำมันที่ไหลมาจากกองโซล่านั่นแหละนะครับไหลออกแค่นั้นเองนะครับไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับอย่าไปคิดมาก นะครับเรื่องน้ำมันรั่วน้ำมันไหลนะอันนี้เราก็ยกขึ้นมาเลยนะครับหลังจากที่เรายกขึ้นมาเราก็จะเจอสปริงเนี่ยเห็นไหมนะครับเราก็ปลดสปริงออกแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆนะ จะปลดด้านล่างออกหรือจะปลดด้านบนก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆแต่ละท่านนะ นี่นะครับเมื่อเราปลดสปริงออกนะครับเราก็แยกฝาปั๊มออกมาทำการเปลี่ยนโอริงได้เลยนะครับโอริงมีอยู่3ตัวนะครับ ยังไงเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับว่าโอริงเป็นตัวอย่างไรนะ ในขั้นตอนของการเปลี่ยนโอริงนั้นนะครับแกนคันเร่งตัวดำๆข้างบนนะครับนี่แกนคันเร่งตัวนี้เราสามารถดันออกไปเลยนะครับดันออกไปแล้วก็เปลี่ยนโอริงแล้วก็ดันกลับมาแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆดันออกไปเลยดันให้หลุดเลยนะครับส่วนแกนตั้งกาวนาก็อย่าลืมว่าเราต้องวัดความยาวก่อนที่เราจะทำการถอดนะถ้าหากว่าเราไม่วัดค่าความยาวไว้เนี่ยเวลาประกอบกับค่ามันไม่เท่าเดิมรถมันอาจจะวิ่งไม่ออกหรือว่าอาจจะควันดำไปเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าในแกนกาวนามีโอริงแกนน็อตปรับตั้งกาวนามีโอริงอยู่1ตัวเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในชุด ซ่อมที่สั่งมานะครับเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับแล้วก็โอริงตัวใหญ่ตัวสีดำตัวนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับชุดเล็กที่เราทำการสั่งมาในราคา100 กว่าบาทมั้งนะครับ นะครับประมาณนั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับทุกท่าน นะครับเราไปดูนะครับขนาดของสปริงกาวนาก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนถ่ายนะ ที่ผมได้สั่งมาจากแอปดังแอปหนึ่งของเมืองไทยนั่นแหละนะครับในราคา 200 รวมค่าขนส่งก็ 240 250 บาทนี่แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบกันดูนะครับสปริงตัวนี้นะครับถ้าหากว่าเราไม่อยากจะไปซื้อเนี่ยนะครับเราจะเอาสปริงอะไรมาปรับแต่งใส่ได้บ้างนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะเผื่อใครหาสปริงได้เผื่อมันดีกว่านะครับสปริงตัวที่เราจะสั่งซื้อนะอ่ะเรามาดูเรื่องของความยาวทั้งหมดก่อนนะครับเพื่อนๆความยาวทั้งหมดของสปริงก็อยู่ประมาณ39เซนติเมตรนะครับ39ครับพี่น้องนะครับความยาวของสปริงทั้งหมดนะ39นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนั่นแหละนะครับนี่ความยาวทั้งหมด39นะครับทีนี้ความยาวของขดสปริงข้างในนะครับเอามือเดียวเลยพี่น้องมือหนึ่งถือกล่อง <laughs> เอามันก็เป็นเหล็กดูดจังสั้นเหรอพี่น้องนะครับมันคือดูดเพื่อเนี่ยผมเหรอ เอาวัดบ่ได้อีกวัดบ่ได้อีกนะครับ นะครับความยาวของสปริงนะครับนี่วัดแบบนี้นะครับความยาวของขดสปริงนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นี่20กว่าๆครับพี่น้อง21 22ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับยาว42 22นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ความโตของสปริงนะครับความโตของแกนสปริงก็เส้นเดียวครับพี่น้องเส้นเดียวนะครับเราไปหาซื้อสปริงพวกนี้ที่มันมีค่าแข็งๆเนี่ยเอามาใส่รถนะครับ นะครับเพื่อนๆนะ จัดไปนะครับอะไรที่นะครับมันทำแล้วราคามันถูก save งบประมาณได้ทำไปเลยนะครับ ที่เราจะไปซื้อสปริงพวกนี้ราคามันเริ่มต้นตั้งแต่200 บาทถึง500 บาทเลยทีเดียวนะครับ ความโตของแกนสปริงนะครับ 1.4 ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแกน ความโตของแกนสปริงของสปริงนะครับประมาณของเส้นสปริงประมาณ 1.4 นะครับเพื่อนๆนะทีนี้นะครับผมก็จะเอาสปริงเบรกมาเทียบนะครับสปริงเบรกตัวที่เอามาเทียบนี้นะครับเป็นสปริงเบรกของรถออโต้ฮอนด้านะครับ ส่วนในตัวเล็กสีเงินนี้นะครับเป็นของเวฟนะครับสปริงเบรกเวฟนะครับซึ่งทั้ง3ตัวนี้นะครับสปริงเบรกเวฟแข็งที่สุดนะครับสปริงเบรกเวฟแข็งที่สุดนะครับ ส่วนสปริงเบรกของรถออโต้ฮอนด้าเนี่ยนะครับยังอ่อนอยู่นะครับอ่อนกว่าสปริงตัวที่ซื้อมานะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ เท่าที่ผมดูแล้วนะครับสปริงที่ผมสั่งมานี้รู้สึกว่ามันจะอ่อนปวกเปียกนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าใช้งานมันจะได้ดีสักแค่ไหนนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ ครับเราก็ได้นะครับดูความโตขนาดของสปริงไปแล้วถ้าใครจะสั่งมาดัดแปลงเนี่ยสปริงตัวหนึ่ง5 บาท 10 บาทเองนะครับบ้านห้องนะครับซื้อมาดัดแปลงเองก็ได้นะครับสปริงเบรกไว้ลอยจัดไปพี่น้องนะครับ <laughs> แข็งเป๊กเลยนะครับนะครับ หลังจากที่เราห้อยสปริงเข้าไปไว้นะครับเตรียมตัวที่จะประกอบทีนี้นะครับเราย้อนกันกลับมาที่เรื่องของโอลิงสักนิดหนึ่งมีคำแนะนำในการเลือกซื้อแล้วก็เลือกใส่โอลิงนะครับเพื่อนๆนะโอลิงฝาปั๊มบนหรือว่าโอลิงหลังเต่าหรือว่าโอลิงชุดซ่อมปั๊มดีเซลเรานี่แหละนะครับมันมีอยู่นะครับเพื่อนๆนะ อันนี้นะครับตัวที่นี่ตรงนี้เป็นคันเร่งนะครับส่วนด้านข้างกันที่ผมโยกเมื่อกี้นะครับเขาเรียกว่ากาวนา นะครับมันคนละส่วนกันนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับสปริงปั๊มกับตัวตั้งกาวนานะครับคายตูดปั๊มมันคนละส่วนกันนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นนะครับถ้าสปริงปั๊มอ่อนเนี่ยนะครับ รถมันก็จะมีอาการสตาร์ทติดยากด้วยแหละนะครับเพื่อนๆนะก็ซื้อมาเปลี่ยนก็แล้วกันนะครับเร่งไม่ออกนะครับก็มีส่วนมาจากสปริงด้วยนะครับเอานะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของโอลิงนะครับโอลิงที่เพื่อนๆเห็น2ตัวอยู่ในขนาดนี้นะครับวงนอกกับวงในนะครับเวลาที่เราสั่งมานะครับโอลิงมันจะเป็นตัวนี้นะครับถ้าเป็นของ Isuzu โอลิงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะเครื่องหมายบวกนะโอลิงของ Isuzu นะ การที่เราจะสั่งชุดซ่อมปั๊มติ๊กบ่แม่นปั๊มติ๊กเห็นบ่ล่ะหลงกับมอเตอร์ไซค์อีกแล้วนะครับการที่เราจะสั่งซื้อชุดซ่อมปั๊มดีเซลนะครับของรถยนต์กระบะเราเนี่ยปั๊มสายเนี่ยผมแนะนำให้ใช้คำสั่งซื้อของ Mighty X นะครับมันจะดีกว่าจังไดครับพี่น้องนะครับดีกว่าตรงโอลิงตัวใหญ่เนี่ยโอลิงตัวใหญ่นะครับของ Mighty X มันหนากว่ามันใส่ง่ายกว่ามันดีกว่านะครับส่วนโอลิงตัวเล็กมันเท่ากันทุกรุ่นนะ นี่นะครับเวลาที่ผมไปสั่งมาเนี่ยสั่ง Isuzu มาก็จริงนะครับโอลิง2ตัวเล็กๆข้างในนะครับทุกรุ่นเลยของปั๊มสายมันจะเท่ากันนะครับแต่โอลิงตัวใหญ่นะครับ ของ Mighty X มันจะใช้เส้นโอลิงที่ใหญ่กว่านะครับเพื่อนๆนะครับเห็นว่าออกคำว่าใส่เลยว่างั้น <laughs> แต่นะครับในเมื่อเราสั่ง Isuzu มาแล้วเราอยากได้โอลิงใหญ่เราจะทำอย่างไรนะครับหรือเพื่อนๆไม่อยากจะทำการสั่งซื้อชุดซ่อมทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันรั่วโอลิงตัวใหญ่นะครับให้เพื่อนๆไปหาโอลิงกองโซล่าของ Vigo D-Max นะครับมาใส่นะตอนนี้ผมได้เอาโอลิงของ Vigo นะครับโอลิงกองโซล่า Vigo มาใส่เข้าไปแล้วก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับลงร่องได้พอดีนะครับเต็มร่องเป๊ะๆนะครับพี่น้องนะครับรับรอง10 ปีไม่มีรั่วนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับส่วนโอลิง2ตัวเล็กนะครับ2ตัวนะครับโอลิงเล็กๆ2ตัวนะครับตัวเล็กสุดจะอยู่แกนตั้งขากาวนานะครับอยู่แกนตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะคลายน็อตออกมาทำการเปลี่ยนโอลิงก็วัดค่าความยาวไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ส่วนโอลิงตัวใหญ่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับสองตัวที่มันมีมาด้วยนะครับมันก็อยู่แกนคันเร่งนะครับแกนคันเร่งเราก็แค่ดันออกมาแค่นั้นเองดันให้หลุดแล้วก็เปลี่ยนโอลิงนะครับแล้วก็ดันกลับเข้าไปแค่นั้นไม่มีอะไรมากนะครับโอลิงพวกนี้นะครับเราไม่สามารถเทียบซื้อได้เพราะว่าเคยไปเทียบแล้วนะครับมันไม่เท่ากันจริงๆมันใส่ไม่ได้นะ ใส่เข้าไปแล้วมันฟิตมันฝืดเดี๋ยวคันเร่งค้างอีกนะครับเพื่อนเราต้องสั่ง ชุดซ่อมมานะครับเราถึงจะใส่ได้นะเอานะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เรานะครับรู้จุดที่เราจะทำการเปลี่ยนโอริงเปลี่ยนไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการประกอบเทคนิคของการประกอบนะ เนี่ยนะครับใครจะใส่น็อตตั้งกาวนาทีหลังก็ได้นะครับใส่น็อตตั้งกาวนาทีหลังจะง่ายที่สุดนะเพราะว่านะครับมันจะไปติดขากาวนาตัวที่ผมโยกอยู่นะครับเพื่อนๆนะดังนั้นนะครับขาน็อตตรงนี้ถ้ามันใส่ทีหลังได้ใส่ทีหลังจะดีกว่านะครับโดยให้เราประกอบฝาปั๊มเข้าไปแล้วค่อยใส่น็อตตั้งทีหลังนะครับหรือใครมีสูตรใช้เชือกดึงขากาวนาค่อยประกบฝาบนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะเอานะครับทีนี้หลังจากที่ผมได้ทำการประกอบปั๊มเข้าไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนของการเกี่ยวสปริงนั้นนะครับเพื่อนๆจะเกี่ยวสปริงด้านบนก่อนค่อยเอามาเกี่ยวด้านล่างก็ได้หรือว่าใครจะเกี่ยวด้านล่างก่อนแล้วค่อยเอาไปคล้องด้านบนค่อยประกบฝาลงนะครับก็อย่างที่บอกไว้ในขั้นตอนของการประกบฝานะครับเราจะใส่น็อตตั้งขากาวนาทีหลังก็ได้นะครับถ้ามันใส่ง่ายถ้าใส่สะดวกนะแต่ถ้าไม่สะดวกก็ต้องหาเชือกดึงนะครับเชือกดึงแล้วก็ประกบฝาลงนะครับพอประกบฝาลงก็เอาเชือกออกก็ได้นะครับทุกท่าน ทีนี้นะครับหลังจากที่ผมทำการประกอบปั๊มไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยก็อย่างที่บอกไปนะครับสปริงมันอ่อนปวกเปียกนะครับดังนั้นนะครับผมได้ทำการประกอบเข้าไปติดเครื่องขึ้นรถเดินเบาไม่ได้นะครับก็เลยมาทำการปรับตั้งน็อตให้มันเดินเบาได้ก็ต้องขันเข้าไปอีกประมาณ1 เซนติเมตรนั่นหมายความว่าสปริงตัวนี้ห่วยแตกมากๆใช้งานไม่ได้ที่สั่งมาจากแอปราคา200 บาทนะครับ มาบวกค่าขนส่งอีกนะครับทั้งที่บอกว่าสปริงตัวนี้เป็นสปริงชาเลตนะครับชาเลตมันต้องแข็งเป๊กนะครับไม่ใช่ว่าอ่อนปวกเปียกแบบนี้สปริงเบรกยังแข็งกว่าเลยนะครับนั่นหมายความว่าใส่เข้าไปแล้วรถท่านก็วิ่งไม่ดีขึ้นหรอกนะครับดังนั้นอย่าไปสั่งมาใส่เลยนะครับไม่คุ้มค่านะครับเพื่อนๆนะโดนหลอกซะแล้วผมงานนี้นะครับเอานะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจมาเตือนเพื่อนๆนะครับว่าสั่งซื้อมาแล้วใช้งานไม่ได้กับคำว่าสปริงชาเลตนะครับใน แอปดังของเมืองไทยนะครับเอาจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ